สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเผยโฉมหน้าผู้หญิงคนเดียวในวงการที่หนุ่มศรรามแอบรักมานานตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้ว ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาบอกว่าหนุ่มศรรามได้เคยแอบชอบคนในวงการบันเทิงมานานเพราะในอดีตหากจำกันได้หนุ่มศรรามนั้นเคยมีข่าวกับอดีตนางเอกผู้ล่วงลับปูวิชุดาสวนสุวรรณคู่ขวัญของหนุ่มศรรามในสมัยนั้นแต่กลับเกิดเรื่องสุดสลดเมื่อปูวิชุดานั้นเกิดอุบัติเหตุรถชนเสียชีวิตอย่างกระทันหันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ด้วยวัยเพียงแค่ สิบเก้า ปีซึ่งวันนี้เราก็มีภาพของคุณปูและคุณหนุ่มมาฝากแฟนๆด้วยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ